เดี๋ยวพามาทำความรู้จักระบบการใช้งานของโลโว่ 75 แรงม้าตู้แอร์ในเบื้องต้นกันครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างครับอ่ะขึ้นรถไปเลยครับ มาดูกันครับ เบาะนุ่มนั่งสบายครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ครับ ตามสรีระผู้ขับขี่ครับ ปรับแข็งปรับนุ่มได้ตามสรีระผู้ขับขี่เลยครับ ก่อนที่เราจะสตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์และเกียร์ต้องว่างครับ เกียร์ต้องว่างนะครับ เอาบิดกุญแจขึ้นมา สตาร์ทเลยครับ สตาร์ทเสร็จก็เปิดแอร์ครับเนี่ยครับ เปิดแอร์ อันนี้ไม่มีปุ่มกดเหมือน110ครับ เปิดเย็นได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นการใช้งาน 4 wheel ครับ ดึงขึ้นขับ 4 ตกลงขับ 2 แต่ตัวนี้เป็น PTO ครับ รอบเกียร์ PTO ครับ รอบช้ารอบเร็วครับ อันนี้รอบเร็วครับ อันนี้เกียร์ว่าง อันนี้รอบช้า 540 ครับ รอบเร็วจะเป็นรอบพันนะครับ ตรงนี้จะเป็นอัตราทด low medium high ครับ เกียร์ medium ก็คือเกียร์ทำงานครับ เกียร์ low เกียร์ช้าครับ เกียร์ high ก็คือเกียร์วิ่งเร็วแล้วกัน เอาเข้าใจง่ายๆครับ ทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์ต้องมีการเหยียบคลัตช์ครับนี่ครับโอ้โหคลัตช์นิ่มมากครับ เดินหน้าถอยหลังต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับ และต้องหยุดรถให้นิ่งด้วยครับ ตอนนี้ใส่เบรกมือไว้ครับ เดี๋ยวปลดเบรกมือครับ เหยียบเข้าไปแล้วมันจะหลุดเองครับปลดเบรกมือเสร็จ มาดูในส่วนของช่วงความเร็วเกียร์ครับ มี 4 เกียร์ครับ 1 2 3 4 เดี๋ยวจะใส่เกียร์ 2 ให้ดูครับผม ใส่เกียร์ 2 ครับ แล้วก็ถอยหลังครับ ใส่เกียร์ medium แล้วกัน นี่ครับ ถอยแล้วครับ เดินหน้าครับเหยียบเบรกด้วยนะครับ เดินหน้าก็ผลักไปเบาๆครับ โอ้โห แต่คลัตช์นิ่มมากครับ มาดูในส่วนของชุดควบคุมกันครับ ตัวนี้แล้วแต่ว่าเราจะใส่ครับ เพราะมันมี copper อยู่ 2 ชุดด้านหลังครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดด้านหน้านะ ไม่ใช่ ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้แล้วกัน ใช่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ปากด้านหน้ายังไม่ติดครับ นี่ครับ ขึ้นลงครับ ของดีอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นลงหางแบบรวดเร็วครับ นี่ครับ ขึ้นปื๊ด ลงแบบรวดเร็วครับ ปั๊บ ผลักไปเลยครับ เดี๋ยวมันลงเองครับ จะลงลึกลงตื้นอยู่กับตัวนี้ครับ เราตั้งตัวนี้เอาครับเนี่ยครับ ปกติก็ขึ้นลงหางตรงนี้ได้ครับ แต่เวลาลงเนี่ยลึกอยู่หรือตื้นเนี่ยอยู่กับตัวนี้ครับ ขึ้นอยู่กับตัวนี้ อันนี้ก็เป็น ของดีอย่างหนึ่งครับ เป็น dive control ครับ ตั้งความลึกอัตโนมัติครับ ตัวช่วยเลี้ยงหางครับ แจ๋วเลยครับ ตามคอนเซปต์เขาครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มขับสบายใช้งานง่ายราคาประหยัดครับเนี่ยครับกับโลโว่ครับเนี่ยครับโอ้โหคลัตช์นิ่มมากเลยโอ้โหอยากให้มันลองขับจริงๆครับ เดี๋ยวจะหาว่าคิมหันโม้ครับ